สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันประหนึ่งว่าเราจะไปเดินพรมแดงกันนะจ๊ะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า รองพื้นจ้ะ คืออันนี้หน้าแบบว่าเพิ่งทา day cream เอาไว้นะคะ ก็หลังจากล้างหน้าปกติทา day cream ก็จะมาลงรองพื้นของ Revlon นะคะ ใช้มือเกลี่ยก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยใช้ฟองน้ำตาม รองพื้นอันนี้ดีนะคะ แนะนำ เมื่อวานนี้แต่งหน้าแล้วออกกำลังกายใช่ปะ หน้ายังแน่นเป๊ะอยู่เลย แต่ด้วยความที่ คลิป อัดไว้ มันมีสามคลิปนะ แล้วยัง หาแอปมาตัดต่อไม่เป็น ก็เลยแต่งใหม่ ไม่เป็นไร เราก็มีความสุขกับการแต่งหน้าของเราอยู่แล้ว เนาะเนาะ <laughs> เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เนี่ยตรงใต้ตาก็ใช้บริเวณมุมของฟองน้ำ คางนะคะ ลามมาลงคอหน่อยก็ได้ เมื่อคืนนอนดึกจ้ะ ตาจะมีคล้ำๆบ้าง ก็ใช้ บี บี สติ๊กนะคะ ปาด ร่องแก้ม คาง หน้าผาก แล้วก็เกลี่ยจ้ะ หน้าได้สว่างๆนะคะ ไม่หมองคล้ำ เสร็จแล้วทาแป้งค่ะ แป้งพี่ใช้ของ Mistine นะคะ เนียนแน่น ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เคยใช้นะแป้งแพงๆอ่ะ ใช้แล้วหน้าคันยิบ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  สงสัยจะแพ้ของแพง เพราะ กดกดลงไปนะคะ ทาคอ เดี๋ยวหน้าลอยนะจ๊ะ เนียนแล้ว เขียนคิ้วค่ะ ใช้ดินสอหัวเล็กๆกันนะคะ วาดสร้างกรอบคิ้วก่อน เส้นข้างล่างนะคะ นี่ ตรงหัวไม่ต้องให้มันเป็นสันเส้น มากเกินไปนะคะ เดี๋ยวมัน จะดูแข็งๆ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ใช้แปรง เกลี่ยๆเลยค่ะ ให้ดูฟุ้งๆ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เห็นคิ้วแข็งๆมากๆ มันดูไม่ธรรมชาติอะ มันดูเป็น เส้นหนาๆ ไม่สวยอะ ใช่ปะ มันอาจจะดูอ่อนไป ก็ใช้ที่เป็น เนื้ออายแชโดว์อีกทีนะคะ หัวอ่อนหางเข้มนะคะ อย่าลืม ไหมคะ มันก็จะได้คิ้วแล้ว ก็มาทาอายแชโดว์นะคะ อันนี้ Urban Decay Eyeshadow Primer เพื่อนให้มา น่าจะหลอดละพันกว่าบาทอะ บีบมานิดนึงนะคะ แล้วก็ มันจะทำให้อายแชโดว์เนี่ยเกาะตา ไม่ร่วงลงมาบริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็จะอยู่ทนนาน แต่ถามว่าใช้ทุกวันไหม ก็ไม่นะ บางวันก็ลืมบ้างอะไรบ้าง มาทาอายแชโดว์กันดีกว่า นี่นะจ๊ะ Wet and Wild สีออก น้ำตาล แต่น่าจะดู เอ่อ ตาจะดูคมเข้มนิดนึง เอาสีอ่อนนะคะ ทาทั่วเปลือกตาค่ะ ขึ้นไปบริเวณโหนกคิ้วด้วยเลย นะคะ เงยหน้ามาก หน้าบาน <laughs> อ่ะ แล้วก็เป็นสี สีข้างล่างนะคะ สีข้างล่าง ก็จะทาทั่วเปลือกตา นี่นะคะ เห็นไหมคะ ใต้ตามันจะไม่มีอะไรหล่นลงมา ก็เอาสีเข้มค่ะ ทา บริเวณรอยพับของเปลือกตา ทำหน้าผากย่นมากๆก็ไม่ดีนะคะ เป็นเส้น เปลือกตานะคะ แล้วก็จิกๆหางตา แล้วก็เกลี่ยๆให้เขาแบบกระจายกระจาย นี่จ้ะ ก็ ใต้ตาไล่รูปนิดนึง ระวังเลอะนะจ๊ะ ตาจะเป็นแพนด้า เรียบร้อยหรือยัง ถ้ายังไม่โอเคใช่ปะ ก็ใช้แปรงเกลี่ยๆ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ อายไลเนอร์กันดีกว่า อายไลเนอร์ก็ใช้ของ Mistine ค่ะ แท่งสีแดง Super Black แท่งละร้อยกว่าบาทเองอะ ร้อยสามสิบเก้ามั้ง แต่ใช้ดีนะพี่ชอบ กรีดอายไลเนอร์สร้างกรอบก่อนนะคะ เจ็ดนาทีแล้ว ไหว จังหวะกระพริบตาเลอะนิดนึง เป็นไรนะคะ อย่าตกใจ คัตเติ้ลบัด เช็ดออกนะจ๊ะ มันเกิดขึ้นได้เสมอเวลาแต่งหน้า ไอ้นู่นเลอะ ไอ้นี่เลอะ ก็เห็นไหมคะ นิดนึง ก็จะเป็น อายไลเนอร์ดินสอเนื้อนิ่มนะคะ เขียนขอบตาล่าง ขอบตาบน เอาคัตเติ้ลบัดปัดปาดใต้ตานิดนึงนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นมีส่วนที่มันเกินเกิน แอบ แล้วใช่ไหมจ๊ะ ปัดขนตาทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาติดขนตาปลอมกัน เฮ้ย ลืมดัดขนตา ไม่เป็นไรค่ะ ปัดเสร็จแล้วค่อยดัดก็ได้ ก็พักไว้ก่อนนะจ๊ะ ปัดแก้มกันดีกว่า แก้มจะใช้สีออก ส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ เพราะปากเราจะแดง แก้มชมพูเดี๋ยวมันจะ มากไป นะจ๊ะ เอาเรื่อยๆ เรียบร้อย ก็ใช้ตัวนี้ของ Sleek ไล่ดั้งนิดนึงค่ะ แนวสันสีเข้ม เมื่อกี้ไอ้ที่ไล่ดั้งใช้สีอ่อนนะจ๊ะ สันจมูกใช้สีเข้ม แล้วก็ใช้แปรง ปัด แก้มนิดนึง ไล่คาง หน้าผากนะคะ สร้างกรอบหน้า มา ต่อไปแล้วจ้ะ ทาปากกัน นี่จ้ะ สีแดง Red Velvet <laughs> สีแดงมาก แดงที่สุด ที่มีมา ใช้ พู่กันนะคะ แต้มนิดเดียว ก็ทาปาก แดงเนาะ ทาลิปสีนี้ต้องระวังนะคะบางทีแบบติดฟันยิ้มทีหืมฟันแดงเชีย ต้องสำรวจตรวจเช็คด้วยนะจ๊ะ แดงเกินไปแดงเพลิงแล้วก็ใช้ลิปของ เอส เค ทู นี่สีออก อ่อนลงมาหน่อย ทาทับลงไปนะคะ ไม่รู้เนอะพี่เป็นคนชอบทาลิปสองสี นะคะ มันก็เป็นศิลปะเหมือนกันเนาะ ยังนะยังฟันยังไม่แดง เรียบร้อย <coughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาติดขนตากันก็เสร็จแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ